สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ ก็อันนี้เป็นคลิป Pick a Card เนาะที่เค้กเปิดไพ่ให้นะคะ ตามหัวข้อที่ ทุกคนแบบช่วยๆกันคอมเมนต์เข้ามาไว้นะคะ เค้กก็จะทยอยเปิดไพ่ให้เรื่อยๆนะคะทำให้เรื่อยๆเนาะอันนี้เป็นหัวข้อที่ว่า วิธีจัดการกับความรู้สึกตัวเองนะคะ หรือว่าคำแนะนำจากไพ่เนาะเวลาที่ตัวคุณไปเจอเรื่องอะไรที่ toxic หรือเจอคนที่มันแบบเป็นพิษมากๆ แล้วมันกระทบกับความคิดอารมณ์ของคุณณตอนนั้นๆ หรือช่วงชีวิตนั้นๆ คุณควรที่จะจัดการกับ สถานการณ์ยังไงนะคะ มาลองดูว่าไพ่จะบอกอะไรคุณได้บ้างนะคะ ก็กองที่ 1 จะเริ่มจากซ้ายมือเค้กนะคะ คือการ์ดใบนี้เนาะกองที่ 2 แล้วก็ 3 นะคะ ลองเลือกดูนะ 1 2 3 โอเค เริ่มเลยนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณนะคะอาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่ามีนกรกฎกุมก็ได้นะคะ คือตามไพ่อะถ้าคุณไปเจอคนที่ toxic หรือว่าคนที่เขาทำนิสัยไม่น่ารักนิสัยไม่ดีใส่คุณอะไรเงี้ยค่ะ ไพ่บอกว่า คนเหล่านั้นน่ะที่เขาทำนิสัยแบบเนี้ยกับคุณน่ะ เพราะว่า คุณ ได้ในสิ่งที่เขาไม่ได้ คุณมีในสิ่งที่เขาไม่มี คุณสำเร็จในขณะที่เขาไม่สำเร็จ จะใช้คำว่าอิจฉาริษยาก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ไพ่บอกคือไม่คุ้ม นั่นก็คือการไปสมมติมีคนโพสต์บนโลกออนไลน์ หรือพูดต่อหน้าอะไรก็ตามแบบ แซะเสียดสี พูดแบบเชิงแบบประชดประชันคุณกระแนะกระแหนคุณอะไรอย่างเงี้ยเหน็บแนมคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งหนึ่งเลยคือ ไพ่อะบอกเลยว่าไม่ต้องไปทำแบบเดียวกันกับเขากลับ เขาเหน็บแนมมาเขากระแนะกระแหนมานั่นนี่ปุ๊บ ไม่ให้ทำแบบเดียวกัน เพราะถ้าคุณทำแบบเดียวกันกับเขา แปลว่าคุณนิสัยเหมือนกันกับเขา คุณเป็นคนแบบเดียวกันกับเขาเหล่านั้น ดังนั้น ไพ่บอกว่าไม่เอาไม่ให้ทำ ขอให้ อภัย แล้วก็มองการกระทำคำพูด สิ่งเหล่านั้นที่คนเหล่านั้นแสดงออกมาใส่คุณนะคะในเขาแสดงออกมาเชิงลบใช่ไหม คุณคิดในเชิงบวก แล้วก็ มองเหตุการณ์ มองการกระทำพฤติกรรมนั้นด้วยความเข้าใจ แล้วก็จงให้อภัย แล้วก็ไพ่ยังบอกอีกว่า ขอให้พูดดีกลับ ขอให้มีน้ำใจกลับ อะไรที่ทำดีอยู่แล้วให้ทำเหมือนเดิม แล้วความดีนี้แหละ ความน่ารักนี้ ความให้อภัยของคุณนะคะ การให้อภัยและการจริงใจนี้ มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงคนเหล่านี้เอง อย่างน้อยคนเหล่านี้จะรู้สึก เขาจะค่อยๆรู้สึกแหละ อย่างแรกเลยคือ มันจะเป็นความละอาย แต่จะไม่ยอมรับตรงๆหรอกว่าละอายใจ แต่จะรู้สึกว่า คนคนนี้หมายถึงว่าตัวคุณน่ะก็ทำดีกับเรานะ งั้นเราก็ควรที่จะแบบ เลิกทำไม่ดีกับมันสักทีอะไรประมาณนี้ค่ะ ความใจดีการให้อภัยของคุณอ่ะมันจะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ อันนี้คือที่ไพ่แนะนำเนาะโอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กองที่2นะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะเมษไม่ใช่เมษป่ะ จริงๆอาจจะมีเมษเพราะว่ามีอันนี้ เมษนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะพฤษภตุล เมษมีนกรกฎพิจิกพฤษภตุลนะคะถามว่า ถ้าเกิดว่าเจอคน toxic นะคะเจอคน มาแบบทำให้อารมณ์เสียหรือว่าทำไม่ดีใส่คุณหรือเขาเรียกอะไรข้ามเส้นไม่เกรงใจคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่ไพ่แนะนำอ่ะ คือให้ตัดแล้วก็บล็อกออกไปเลยเลิกคบ ไม่ต้องไปเสียเวลาให้โอกาสคนนะให้ได้แต่อย่าให้เกิน3ครั้ง ถ้า คุณเป็นคนที่ใจดีมีน้ำใจเป็นคนที่แบบใครๆก็ฝากผีฝากไข้ได้เป็นคนที่แบบเพื่อนมายืมเงินได้เพื่อนแบบ มาขอปรึกษาเรื่องงานเรื่องคนรักเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย ญาติอย่างเงี้ยเอาลูกมาฝากให้เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าคุณเป็นคนที่ say yes มาตลอดแล้วใจดีมาตลอดเนี่ยจำไว้ว่า ให้หัด say no ให้ปฏิเสธคนบ้าง เรียนรู้ที่จะตัดคนที่ นำแต่ปัญหามาให้นำแต่เรื่องราวมาให้ไม่เคยเวลามีความสุขเราไม่นึกถึงเราอะนึกถึงเราแต่ตอนที่เดือดร้อนต้องการความช่วยเหลืออารมณ์ไม่ดีเศร้าทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นน่ะคนเหล่านี้ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ในทางใดเลยในชีวิตคุณแถม ทำให้คุณเสียเวลาทำให้คุณต้องคิดเยอะคิดมากสร้างปัญหาให้กับคุณอีกดังนั้นไม่จำเป็นต้องมีคนเหล่านั้นในชีวิตนะคะตัดออกเลย คือตามไพ่คำแนะนำเนี่ย The Tower ขึ้นมาก็คือแบบตัดความสัมพันธ์เลย จบบล็อกไม่ต้องคุย ให้ทำอะไรทำให้มันเด็ดขาด ถ้าอยากช่วย ก็กำหนดไว้เลยว่าต่อคนน่ะ ให้ไม่เกิน3ครั้งอย่างเงี้ยคนคนเนี้ยถ้าอยากจะปรึกษาเรานั่นนี่นั่นนี่อ่ะให้ไม่เกิน3ครั้งอยากยืมเงินใช่ไหมให้ไม่เกิน3ครั้งคืนหรือยังอ่ะถ้าคืนแล้วโอเคครั้งต่อไปยังได้อยู่แต่ถ้ายืมไป3ครั้งแล้วยังไม่คืนในครั้งที่4เนี่ยจะมายืมอีกเลิกกันเลิกบล็อกเลิกคบ3ครั้งนั้นไม่ต้องเอามาคืนนะจ๊ะเอาไปเลยนั่นน่ะถือว่าฉันจ่ายค่าที่แบบทำให้ฉันได้รู้จักเธออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเลยนะคะจบตัดออกนะคะบล็อกออกไปเลยนะคะเพราะว่าคนเหล่านั้น toxic และไม่มีประโยชน์ในชีวิตคุณนะคะคือไพ่ก็ตรงตัวดีเค้กก็อ่านง่าย <laughs> โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้เนาะกองสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวดูซิ ตัวคุณอาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ เมษนะคะ มังกรกับเมษนี่เด่นมากนะคะ แล้วก็พิจิกเนาะพฤษภกันมังกรพิจิกอาจจะมีธนูด้วยไม่ใช่พิจิกกรกฎค่ะ sorry แต่ถ้าเคพูดพิจิกอาจจะมีก็ได้นะ พิจิกก็ได้ธนูด้วยนะคะ มีธนูด้วย ถามว่า ถ้าเจอคนไม่น่ารัก เจอคน toxic ใส่อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ คุณควรจะทำ หรือว่าไพ่แบบแนะนำอะไรอะไรประมาณเนี้ย คือไพ่บอกว่าทำได้สองอย่าง ตัวคุณเป็นคนที่สามารถทำได้สองอย่าง เคไม่รู้ว่าทำไมไพ่ถึงแนะนำแบบนี้ แต่ว่าไพ่แนะนำแบบนี้เคก็จะอ่านแบบนี้นะคะ ถ้า คนเหล่านั้น คนกลุ่มนั้น หรือคนคนนั้นมีผลกับเงินของคุณ รายรับ หรือเงินหรืองานของคุณ ขอให้คุณเงียบ ทำเป็นหูทวนลม แล้วก็ลืมมันไปซะ จะบอกว่าไพ่บอกให้อดทนไหมก็ประมาณนั้น แต่ถ้าคุณทำเป็นหูทวนลมไม่ได้ยินหรืออะไรเงี้ย มันก็ไม่ต้องใช้ความอดทนป่ะ ก็แค่ทำเป็นไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือที่ไพ่บอกอันแรกนะคะ แต่ถ้าคุณแบบเจอคน toxic เจอคนที่แบบทำอะไรแล้วมันมีผลกระทบต่ออารมณ์หรือใจคุณนะคะคำแนะนำที่2จากไพ่คือเขาบอกให้ด่าไปเลย ด่าไปเลย ด่าให้ได้สติ ด่าให้รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย พูดไปเลย แบบว่า ถ้ามีคนแบบอยู่ดีๆก็ เดินเข้ามาดราม่าใส่คุณนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่โทษคุณอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่มันไม่ใช่ความผิดคุณ แล้วก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณเลย แค่วันนั้นคุณมาทำงาน แล้วก็อีกคนนึงไม่มาทำแล้วคุณมาทำแทน แล้วก็อยู่ดีๆคุณมาโดนลูกหลง แล้วก็โดนเขาด่านั่นนี่นั่นนี่ คุณด่ากลับได้เลย ตามไพ่ก็คือเขาบอกว่าอะไรที่มันไม่จริง อะไรที่ไม่สมเหตุสมผล แล้วก็อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเยอะไปอ่ะ มันข้ามเส้น ก็พูดไปเลยตรงๆว่า โทษนะ จะมายืมตังค์อีกรอบนึงเหรอ รอบที่แล้วอ่ะยังไม่คืนเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ขอตังค์รอบที่แล้วคืนก่อน แล้วเดี๋ยวรอบใหม่เราจะช่วย ว่าไปนะคะ พูดตรงๆได้เลย ด่าได้เลย คือไพ่อะบอกว่าด่าไปเลย พูดตรงๆ จะได้อีกฝ่ายนึงเขาจะได้มีสติว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย อันนี้เขากำลังล้ำเส้นนะ อันนี้เขาทำในสิ่งที่ มันกำลังแบบเขาเรียกอะไร ไม่เกรงใจคุณอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีมารยาทอะไรประมาณเนี้ย ให้คุณพูดตรงๆได้เลยนะคะ อันที่3นะคะ คล้ายๆกับอันแรก แต่อันนี้จะเป็นแบบ ถ้าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดกับคนในที่ทำงาน หรืออะไรที่มันเกิดซ้ำเดิมวนมาหลายเดือนหลายปีแล้ว ขอให้คุณแยกออกจากสิ่งนั้นซะ เดินทางออกมาซะ หรือเดินหนีออกมานะคะ ถ้าคุณทะเลาะกับคนรักเนาะ เลิกไม่ได้เนาะ รักอยู่ แต่มันทะเลาะกันน่ะ แล้วมันก็ toxic ด้วย เรื่องที่ทะเลาะอะไรเงี้ย ก็ขอให้เงียบแล้วเดินออกมา เงียบแล้วไม่ต้องนั่งอยู่นะ เงียบแล้วเดินออกมา ไปเที่ยวหรือไปทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองสบายใจ เปลี่ยนสถานที่อะค่ะ ถ้าเป็นเรื่องงานอย่างที่บอก วนทุกปีทุกปีเจอแต่แบบนี้แบบนี้ ลาออกค่ะ เปลี่ยนที่ทำงาน ย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานนะคะ ย้ายตัวเองออกมาจากสิ่งนั้นซะ เพราะคุณเปลี่ยนสถานที่นั้นไม่ได้ เปลี่ยนคนเหล่านั้นไม่ได้ แต่คุณเปลี่ยนทางเดินในชีวิตตัวเองได้ เปลี่ยนที่อยู่ได้ เปลี่ยนที่ทำงานได้ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกเนาะ เป็นกลุ่มที่ไพ่ให้คำแนะนำมา 3 แบบนะคะ ต่างจากกองอื่นๆมากนะคะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ